โอ้แซ่บมากเลย ซดน้ำก็ชื่นใจแล้วค่ะ ฟิลออมอีปูน่านพี่น้อง ก็เลย ต้องไปปันปูปัญญานะ ที่บ่มีเวลาให้แนวกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้นะคะได้ขนมจีนน้ำยาปูนะ แล้วก็มี ผักอีตู แล้วก็ ถั่วฝักยาว สวัสดียังเป็นทางการค่ะพี่น้อง มาค่ะ ขนมจีนน้ำยาปูนา ไม่ใช่น้ำยาธรรมดานะเนี่ย น้ำยาปูนาแบบว่าตำ ตำอีปูนแหมตำอีปูนาแล้วก็เอาคั้นเอาแต่น้ำมันน่ะนะ ตำอีปูนาคั้นเอาแต่น้ำมันแล้วก็มาเฮ็ดน้ำยาขนอัน <laughs> น้ำยาขนม น้ำยาไอ้ น้ำยาข้าวปุ้น อืม หอมแบบ หอมกลิ่นปูนา อืมมีอัน ลูกชิ้นไอ้ เต้าหู้ปลาไปด้วยนี่มา อืม อันนี้เราไม่เน้นเผ็ดนะคะ เมนูนี้ เราเน้นแบบ เน้นแบบนัวๆหอมๆหอมเครื่องสมุนไพรที่เขาผัดก่อนที่เขาสิเฮ็ดเป็นน้ำยาปูนา โอ้แซ่บมากเลย ซดน้ำก็ชื่นใจแล้วค่ะ ฟิลออมอีปูนาพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ ขนมจีนน้ำยาปูนา เคยกินกดหนึ่ง บ่เคยกินกดสอง ไผบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเด้อพี่น้อง ใครอยากได้สูตร พิมพ์สูตรมา แซ่บแม่ง ไม่ได้กินโดนแล้วค่ะพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาปูนาเนี่ย มันสิยากตรงเราเอาปูนามาตำ <coughs> แล้วก็คั่นเอาน้ำเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นปูแช่แข็งนะคะมาจากตลาดจีน ยังเหลืออยู่ในหม้ออยู่ ทำกินวันหยุด คิดว่ามื้ออื่นสิบ่ได้ทำคลิปหรอกเพราะว่า เป็นวันเกิดพี่อ้วนครบสามขวบแล้วก็เป็นวันชาติอเมริกาด้วย ก็เลย ต้องไปบ้านปู่บ้านย่านะ สิบ่มีเวลาให้แนวกิน ก็เลยเฮ็ด เพื่อไว้อุ่นกินมื้ออื่นนำ ว่า ไปบ้านเขาเจ้ากะ แนวกินบ่อุ่นท้องพี่น้อง กินได้อยู่แต่ว่ากลับมาเฮือนกะ ต้องมีแนวกินบ้านเฮาคือเก่า นัวมาก หอมมันปูนาค่ะ ขนาดเป็นปูนาแบบแช่แข็งแล้วเนี่ย ถ้าเป็นปูนาแบบสดๆนะ แล้วมีมันเยอะๆจะฟินกว่านี้ อันนี้ลูกชิ้นเต้าหู้ปลา ใส่ไปน้ำ เมนูนี้ตำพริกสดใสนะคะพี่น้อง แล้วก็อย่าทำเผ็ดมากใส่ลูกโดดไปแทนถ้าใครชอบเผ็ดนะเพราะว่า รสชาติมันต้องเป็นแบบออกนัวๆนัวๆมันๆ มันเผ็ดหลาย มันเผ็ดหลายมันจะไปตัดความมันของของอีปูนะ สดน้ำเราชื่นใจเลยค่ะ วันที่นี่เป็นวันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์ วันชาติอเมริกา พี่อ้วนเนี่ยเกิดวันชาติอเมริกาพอดีเลย <laughs> ฉลองไปพร้อมกันเลย คนจุดพลุฉลองบนประเทศ วันเกิดพ่อใหญ่อ้วน ผักอีตู ผักอีตูกับถั่วฝักยาว ผักถั่วฝักยาวนี่เบิดแล้วล็อตสุดท้ายแล้วที่ซื้อมาจากตลาด หวานกรอบอร่อย สด ถั่วฝักยาวบ้านเฮา ผักอีตูหรือว่าถั่วแบบเนี้ย เขาจะไม่ให้กินแต่หน้าร้อนค่ะพี่น้อง เพราะหน้าหนาวก็บ่มีขายหรอก กะเพราไว้ก่อน จักช่วง ตุลากันยาตุลาก็เริ่มตายไปแล้ว คันบ่ตายก็บ่ป่งใบไม้ เขาก็เลยเอิ้นฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะอยู่เนี่ย อ๋อมีแห้ง แซ่บ บางคนเพิ่นบ่กินอีปูนาก็ก็สิมีอยู่เด้อค่ะเพิ่นอาจสิบ่มักกลิ่นมันเนาะ แต่ว่าด้วยความเราเป็นคนมักกิน จั่งซี้อยู่แล้วนะมันสิหอมปูนา คำใดอยากเผ็ดก็กัดลูกโดดเอา อืม หลายบ่ได้มันเผ็ด กินเผ็ดบ่ค่อยสู้ตัวพี่น้องซุมื้อนี้เฒ่าแล้ว เห็นบ่ คำเดียวก็รู้เรื่องเลยเผ็ด แซ่บแบบบ้านๆขนมจีนน้ำยาปูนา ลองมึงเด้อ ผู้ใดเคยกินกดหนึ่งบ่เคยกินกดสองอยากได้สูตรพิมพ์สูตรนะคะ เดี๋ยวจะพาทำถ้าใครอยากสนใจสูตรนะ ทำง่ายมากทำไม่ยากใครๆก็ทำได้ นี่แค่มันปูนา ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวจบแซ่บเลย อิ่มแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้ออยู่ดีมีแฮงสวัสดีค่ะ